ยายพาลูกพาหลานมากินข้าวป่า ว่าสิมาหาปลาว่าซั่น เลยบ่ทันได้มีปลามื้อนี้ มาสามคน อากาศดี บ่หนาว หม่องเล่นน้ำทะเล ทะเลฝรั่ง เด็กน้อยวัยรุ่นเขามาเล่นน้ำแล้ว อากาศห้องก็อุ่นๆ ก็หนาวแด่อยู่ ก็หนาวแด่อยู่ล่ะหวา แต่ว่าเขาอยากเล่นเนาะ เด็กน้อย เขาบ่ย้านโควิด ถึงเปิดเพลงทึมๆ หม่องเล่นน้ำนั่นแหละ ทะเลสาบเขาล้อมไว้ หม่องเมืองนี่ เมืองนี่ว่าเถาะไป เดี๋ยวฮ้อนจักหน่อยนี่แตกแซวๆ แล้ว เด็กน้อยปิดเทอมนี่ หลายกว่านี้ น้ำขุ่นกว่านี้แหละบัดนี้ อันนี้น้ำใสอยู่ หนาว มันหนาวอยู่ <coughs> สิมาเอาปลา เลยทันได้มีปลาดอก มาจอบเบิ่งปลา มาเรื่อยอยู่ หาปลาว่าซั่น ปลาขึ้นคือซุปีนั่นล่ะ ทันได้เห็นเทื่อ ทะเลสาบ มาหาบักหอยก็มานี่ล่ะ พุ้นละเดือนกรกฎา บักหอย หอยจูบ อันนี้ปลา ได้วนเอาอยู่ แล้วทันได้ได้มื้อเทื่อ จักมันขึ้นมันลงแล้วส่ำใดล่ะบุ บ่จัก ยังหนาวอยู่ แต่ว่าเขาห้องเล่นเด็กน้อย นั่นละ สต็อปก่อนเด้อ